สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่คาเน๊ะสเปเชียลเรื่องกินเรื่องเที่ยวขออนุญาตพาไปเช็คอินนะครับก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเทศกาลวันสงกรานต์นะครับหรือว่าปีใหม่ไทยนั่นเองครับและ อี พี นี้นะครับก็ขออนุญาตรวบตึงนะครับร้านดีร้านเด็ดร้านลับที่เราจะพาคุณผู้ชมนะครับตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี ที่สิบเลยนะฮะหาร้านเด็ดๆหาร้านลับเป็นร้านที่กินนะครับสำหรับใครที่วันหยุดยาวอย่างนี้และกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะไปที่ไหนจะกินอะไรไปละแวกไหนนี่นี่นี่รายการนี้แหละจะเป็น guideline ให้กับคุณผู้ชมนะครับเราไปเริ่มร้านแรกกันดีกว่าว่าร้านแรกที่เราจะพาไปนั้นเป็นร้านอะไรครับ มาเรียบร้อยครับสำหรับอาหารที่เราสั่งไปนะครับจะมีอะไรบ้างล่ะครับอ่าเดี๋ยวแนะนำแล้วกันแนะนำเพราะเป็นเมนูจริงๆแล้วเป็นเมนูที่กินประจำแหละแล้วก็มีบางอย่างที่แบบบางบางวันก็มีปลาอันนี้บางวันก็มีปลาอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางร้านน่ะจะไปหามาได้ยังไงเพราะอันนี้เป็นปลาจากธรรมชาติจริงๆนะครับไม่ได้ปลาที่เขาเลี้ยงตามตลาดแน่นอนอันดับแรกเลยอันนี้ก็จะเป็นผัดฉ่าปลาสายยู ผมก็ไม่เคยรู้จักเหมือนกันนะแต่ก็เออลองสั่งมาดูนะครับ อันนี้คือดีดีดีอันนี้คือชอบมากปลาช่อนครับสะเดาน้ำปลาหวาน ตัวใหญ่มากนะครับ ต้มยำ ปลาม้า นะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าใครชอบกินมันเหมือนกันหรือเปล่า กบทอดกระเทียม นะครับไม่ว่าจะเป็นสุวนันท์ประภัสราทรงสิทธิ์ก็มากันหมดนะฮะทอดกระเทียมเลยทีเดียวนะครับแต่มีอีกหนึ่งอย่างนะจ๊ะรออยู่ใช่ไหมว่าคืออะไร นะครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมพวกนี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวกินเผื่อนะจ๊ะ เริ่มเลย เอาแล้วนะครับโอ้ยขอบคุณครับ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  นี่แหละครับคือ ที่สุดของที่สุดที่สุดของแจ้ นะฮะเธอกุ้งตัวใหญ่มากเด้อ ว่าบุญว่าบาปเด้อ ดูความมัน ดูน้ำจิ้มซี ที่สุดมาก โอ้ยดีทุกอย่าง เมื่อทุกอย่างมาครบนะครับ เมื่อกี้ชิมปลาไปแล้วนะครับ ชิมนู่นชิมนี่ตอดเล็กตอดน้อยไป พระเอกของเราก็มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องรีบเลยกำลังร้อนๆเนื้อกำลังเด้งเลยนะฮะ ขออนุญาตกินนิดนึงนะฮะ ใครที่ชอบกินกุ้งแม่น้ำนะครับ บอกเลยว่าที่นี่คือสดมากๆ เขาจะไม่มีการย่างไว้ก่อนนะ เราสั่งนะครับ แล้วเขาถึงจะย่างให้นะครับ เพราะเนื่องจากจะได้ความความหวานนะครับ ความมันของของหัวกุ้งด้วย อันนี้อ่ะดูนี่ดูเนื้อกุ้งนะครับ แล้วก็ ด้วย ใส่น้ำจิ้มนิดนึง ใส่แล้วกินเลยก็ได้นะ มันก็จะหวานมันหวาน ขออนุญาตเป่าก่อนครับ เฮ้ยหอมมากเลยหอมแบบ หอม เตาถ่านอะเออ เนี่ย อืม อืม เนื้อ เด้ง สด อร่อย ขอข้าวเลยจ้ะ ไปกินก่อนนะ ไปกินก่อนนะ เออหลังจากกินของคาวอิ่ม energy เริ่มง่วงละหนังท้องท้องตึงหนังตาหย่อนนะของคาวเมื่อกี้เป็นไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งไม่ว่าจะเป็นผัดชาต้มยำทุกอย่างมาครบเลยทีเดียวและที่อีกหนึ่ง ไฮไลท์ของที่ร้านนี้ครับก็คือขนมใส่ไส้แล้วก็ ขนมตาลครับเราต้องรีบรีบบอกเขาก่อนนะเพราะว่าถ้ามาช้าจะค่อนข้างหมดหมดเร็วเลยแหละ หลังจากกินอิ่มเรียบร้อยของคาวของหวานครบครันเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปที่ต่อไปแต่อยากรู้ว่าที่ต่อไปจะพาไปที่ไหนนั้นต้องติดตามดูให้จบ อี พี นี้นะถ้าไม่งั้นเนี่ยโกรธจริงด้วยเดี๋ยวก่อนอื่นขอเก็บตังค์ก่อนละกันจะได้พาไปดูที่ต่อไปได้เลยกับคาเนสเปเชียลครับ เป็นยังไงครับกับร้านแรกของเราอยุธยาร้านเด่นใกล้ๆไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพขับรถไปนะฮะบอกเลยว่าร้านเด่นที่เราพาไปกินเนี่ยนี่คือสุดยอดแล้วอาหารปลาโอ้โหดีสุดๆใครไปก็อย่าลืมไปนะครับอ่ะไปเราไปต่อกันที่ร้านที่สองกันดีกว่าว่าร้านที่สองของเรานั้นเป็นที่ไหนครับ คุณผู้ชมครับก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่เรามากันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคำแนะนำจากคนนครนายกเลยนะครับไม่รู้ว่าใครเคยมาหรือเปล่าแต่วันนี้เราจะลองมาดูว่าร้านครัวลุงกั้งนะครับอยู่ที่นครนายกเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องอาหารป่าด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าครับว่าอาหารป่าของร้านครัวลุงกั้งเนี่ยมีอะไรน่าทานบ้างแต่ บอกก่อนว่าอันนี้คนนครนายกแนะนำมาจริงๆ อ่ะโอเคหลังจากที่เราสั่งอาหารไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันตอนแรกคิดว่าจะจานเล็กๆนะมาถึงเขาจะแอบจานใหญ่เหมือนกันนะอาหารของเขาก็หน้าตา น่าทานเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าเป็นชูชีปลาเนื้ออ่อนนะครับก็จะมีต้มยำปลาคังนะครับแล้วก็มี ไฮไลท์ก็คือกบผัดกะเพราแบบสับด้วย นะครับก็มีผัดโอ้ยผัดผักไข่เจียวนี่ไปทุกร้านก็ต้องสั่งไข่เจียวนะเออมันกินได้กับทุกทุกภาคทุกเมนูทุกอาหารเลยนะฮะอ่ะโอเคยังไงเดี๋ยวผมขอตัว ไปลองทานอาหารพวกนี้ก่อนเดี๋ยวสถานที่ต่อไปจะไปไหนกันติดตามด้วยนะครับ อืม ร้านที่สองของเราก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเช่นเดิมนะครับก็จากอยุธยามาที่นครนายกครัวคุณกั้งนั่นเองร้านนี้จะเน้นเป็นเกี่ยวกับอาหารป่านะฮะไม่ว่าจะเป็นกบเอ้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราพาไปกินนะโอ้โหเราบอกเลยว่าเราลงทุนเราเต็มที่กับคุณผู้ชมจริงๆอ่ะเมื่อเจอ อยุธยาแล้วนครนายกแล้วไปอีกที่หนึ่งร้านนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเช่นเดิมไปไปกันเลยดีกว่ากับร้านนี้ครับ ไป เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ร้านสีฟ้าเรียบร้อยนะครับร้านนี้นะครับอยู่ที่นครชัยศรีนะครับก็มาไม่ยากขับขับมาเรื่อยๆนะอยู่ดีก็โผล่มานี่เฉยเลยอ่ะเมื่อโผล่มาที่นี่แล้วก็ต้องมาเจอร้านอาหารลับๆที่อยากจะบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ร้านนี้นะครับอยู่ตรงตลาดท่านาย้ำอีกครั้งหนึ่งชื่อว่าร้านสีฟ้านะครับส่วนเมนูที่ผมสั่งเนี่ยพอดีว่ามันมีเยอะมากมายเลยนะฮะแต่ที่แน่ๆมาถึงนครชัยศรีเนาะ ขึ้นชื่อเรื่องของส้มโอเราก็เลยต้องสั่งเป็นยำส้มโอครับคุณผู้ชมนี่ยำส้มโอ ความหวานของส้มโอนะครับบวกกับน้ำยำที่เป็นเหมือนเมี่ยงคำอะฮะได้มาบะคุกคุกแล้วเนี่ยเฮ้ยรสชาติดี ดีเลยอะ อืมแล้วที่ผมสั่งมาอีกก็คือเป็นน้ำพริกไข่ปูนะครับ คุณผู้ชมดูเนื้อปูดิ นั่นคือเนื้อปูแต่จะกินหมดเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้กิน เมื่อมียำ มีน้ำพริกคนไทยจะขาดไม่ได้คือพวกต้มเนาะพวกต้มเราก็เลยสั่งเป็น ต้มปลาทูใส่มะดันเนาะ คุณดูปลาทูดิ แล้วดูมะดัน ขออนุญาตตัก เพราะเชื่อว่าถ้าเกิดมันพูดถึงเรื่องของตัวมะดันเนี่ยความเปรี้ยวความจัดจ้านแน่นอน ความเปรี้ยวของมะดันความเผ็ดของพริกแห้ง ความหอมของใบมะกรูดแล้วก็ขึ้นช่ายเนาะ แล้วก็มีเอ่อผักชีด้วยผักชีผักชีไปเรื่อย ดีอ่ะ ฟื้นเลยตื่นเลยอ่ะ <laughs> อีกหนึ่งเมนูเป็นปลาทูทอดน้ำปลานะครับเขาให้มาค่อนข้างสี่ตัวเลยก็คือก็ตัวใหญ่อยู่นะ ปลาทูเขาเนี่ยไม่เค็มเกิน แล้วก็ไม่ได้หวานแบบหวานเกินเพราะบางที่จะหวานเลยแล้วยิ่งกินกับน้ำจิ้ม ของเขาด้วยนะฮะ เรื่องจบใครดูรายการตอนนี้หากินลำบากหน่อย แล้วก็อย่าลืมแวะมานะครับใครมานครชัยศรีนะครับมาที่ตลาดท่านานะครับชื่อว่าร้านสีฟ้านั่นเองแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทัน อ้อ ที่สำคัญ เรามีขนมด้วยนี่นี่อันนี้เขาเรียกว่าขนมเทียนสลัดงานะครับคนขายบอกว่าเป็นขนมเทียนสมัยรัชกาลที่ห้าน่าจะหากินยากขออนุญาตชิมนี่มีงาเย้ อืมข้างในพอเคี้ยวไปเจอความแบบ หนุบหนุบอืมคุณผู้ชม ถ้าได้กินกับคาเนะนะกาแฟร้อนๆนะช่วงบ่ายนะ คือบอกว่า ดี อืม อร่อยครับ เป็นไงร้านนี้อยู่ที่นครชัยศรีนะครับตลาดท่านาจังหวัดนครปฐมนะครับก็คือชื่อว่าร้านสีฟ้าร้านนี้บรรยากาศชิลๆนั่งริมแม่น้ำนะฮะโอ้กว้างขวางอันใหญ่โตและ ยำส้มโอก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมด้วยอย่าลืมไปลองนะครับสำหรับรายการที่เราพาไปนะครับใหม่จะเป็นร้านแรกทวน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 ร้านแรกอะไรนะฮะร้านเด่นที่อยุธยานะฮะร้านสองคือครัวคุณกั้งนครนายกและร้านนี้ร้านที่สามนะครับคือร้านสีฟ้านะครับนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเองมาละสามร้านละแต่ยังไม่จบยังไม่จบเพียงเท่านี้เผื่อใครยังมองว่าเอ๊ะยังไม่พอยังไม่สะใจเราไม่หยุดแค่นี้หรอกไปร้านที่สี่กันต่อเลยจ้า คุณผู้ชมครับก็สั่งอาหารเรียบร้อยนะครับ <laughs> จะบอกว่า โอ้โหมากนะฮะเป็นอาหารเหนือที่น่ากินมากนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่ได้กินอาหารเหนือมานานเนาะซึ่งต้องบอกว่าในกรุงเทพครับอาจจะหากินค่อนข้างยากนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรามาในซอยอารีอย่างที่ผมบอกว่าอาหารเยอะแยะมากมายและร้านนี้อองตองข้าวซอยก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราอยากจะ recommend นะครับหรือว่าแนะนำด้วยวันนี้เราสั่งอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยเรามาถึงเหนือทั้งทีก็ต้องมีข้าวซอยนะน้ำเงี้ยวหลักๆเลยนะครับแล้วก็มีแกงข้าวราดแกงฮังเลแต่ที่สำคัญขาดไม่ได้นะฮะก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะมินิขันโตกวะมินิขันโตกนะครับก็จะมีไส้อั่ว อันนี้ขึ้นชื่อนะฮะหมูยอทอดนะครับแคบหมู ไข่ต้มและขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นตระกูลน้ำพริกต่างๆ ถ้าพูดถึงภาคเหนือน้ำพริกที่เรานึกถึงคือน้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกอ่อง วันนี้มาครบเลยนะฮะ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าร้านอองตองนี้นะครับมีทั้งหมด แปด สาขาด้วยกันนะครับ มีสาขาไหนบ้าง หนึ่งเลยก็คือสาขาอารีที่เราอยู่กันนะครับ สองก็เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์นะครับ สามย่านเซ็นทรัลลาดพร้าว ทองหล่อเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ดินแดงห้วยขวางแล้วก็สีลมสาทรใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็สามารถไปลองชิมได้เลยที่อองตองข้าวซอยครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาต ขอตัวและขอชิมไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ อันดับแรกที่ผมอยากกินมากคือนี่นี่นี่ข้าวซอยไก่ คุณผู้ชมจะบอกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีเขามีเขามีในเรื่องของเครื่องปรุงด้วย เนาะมีพวกแบบ ก็จะมีมะนาวบีบไหมบีบ ใครที่ไม่ชอบกินไม่ต้องบีบเนาะแต่ผมอยากกินอะทำไมอะ <laughs> นะผักกาดดองนะครับ แล้วก็หอมแดงใส่ที่นี้แล้วกันนะครับเผื่อเผื่อแบบคนอื่นจะได้ทานได้ด้วยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อย อันดับแรกขอชิมน้ำก่อน ความเข้มข้น อืม เครื่องแกงอ่ะ ดี เครื่องแกงดีเลยคุณผู้ชม นะฮะ เฮ้ยแค่ชิมน้ำนะ คำใหญ่ไปปะดูควันยังร้อนๆเลยนะฮะนี่ ต้องขอโทษด้วยนะใครที่ดูรายการช่วงนี้แล้วแบบรู้สึกหิว แต่จริงๆแล้วเขามีเอ่อ delivery ด้วยนะสั่งได้เลย อืม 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 มันเป็นการลงตัวมากๆไปต่อ น้ำเงี้ยวใครชอบกินน้ำเงี้ยวบ้างฮะ นี่น้ำเงี้ยวที่นี่เห็นไหมฮะความกระดูก คุณเขาไม่ได้ให้กระดูกแค่ชิ้นสองชิ้นนะนี่ให้มาสามสี่ชิ้นดูเลือดนี่ โอ้ตายแล้ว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  นี่ตกลงแทบจะไม่ใช่รายการคาริสเปเชียลแล้วนะคุณแทบจะเป็นรายการแบบว่าอาหารเป็นหลักนะฮะเนาะอย่างที่เราบอก คาริสเปเชียลเรื่องกินเรื่องเที่ยวขออนุญาตพาไปเช็คอินวันนี้พามาเช็คอินแล้วนะฮะซอยอารีทั้งซอยเลยนี่ครับน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว อืม ความมะเขือเทศอ่ะ ความเลือด โอ้ยคุณผู้ชมครับ ไปต่ออันนี้ก็ดีน้ำเงี้ยวดี ข้าวราดแกงฮังเลนะครับปกติแล้วเนี่ยแกงฮังเลเราจะเห็นความมันๆเนาะแต่อันนี้คือความมันน้อยเขาค่อนข้างน้อยเนาะแล้วมีความเนื้อดูดิความเปื่อยของเนื้อ เราต้องเป็นเหมือนเน็ตไอดอลต้องทำไงฮะอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้ช่วยเลยใช่ไหมอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย อืม ความเปื่อยอ่ะความเปื่อยอ่ะ อืม อืม ขอแคบหมูหน่อย อืม น้ำพริก เฮ้ยหิวไหมหิวไหม น้ำพริกหนุ่มนะครับ ขออนุญาตกินแบบนี้เลยนะตูมาพระเจ้า อืม เฮ้ย น้ำพริกหนุ่มไม่เหม็นเขียวพริกอะเพราะบางที่มันจะมีความแบบเหม็นของพริกมีความแบบ เขาเรียกว่าเหม็นอะไรเหม็นเขียวใช่ไหมเหม็นเขียวของพริกตอนนี้ ไม่เหม็นเลยนะฮะ ลองไส้อั่วแล้วกันเฮ้ยใช้มือแล้วนะคุณผู้ชม ไส้อั่ว ผมว่า ผมน่าจะรีวิวไม่ไหวแล้วเพราะว่าตอนนี้เรียกน้ำย่อยในท้องเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่า ทั้งหมดที่สั่งมานะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเมนูของร้านนี้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น อะไรอีกมันมีทั้งฟิวชั่นมีทั้งแบบ หมูสามชั้นทอดอย่างเงี้ยคือคุณผู้ชมใครอยากกินอาหารเหนือแบบฟิวชั่นราคาดีนะครับแล้วก็รสชาติดีนี่เลยอองตองข้าวซอยมาได้เลยที่ผมบอกไปทั้งหมดแปดสาขานะครับแต่ตอนนี้ ขออนุญาต เมื่อผมเชื่อว่าคนหลังกล้องผมเนี่ยกลืนน้ำลายแล้ว ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไงจบจากร้านนี้ร้านลับเราจะไปไหนต่อนั้นอดใจรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม เป็นไงบ้างครับกับร้านที่สี่ของเรานะฮะคือร้านอองตองข้าวซอยนะครับอยู่แถวอารีนะครับจริงๆเขามีหลายสาขาเนาะอย่างที่ผมบอกไปลองกลับไปย้อนดูก็ได้ว่า อี พี ไหนบ้างที่พาไปไหนและ อี พี ที่ไปร้านข้าวซอยเนี่ยมีกี่สาขาไปดูได้เลยสามารถดูย้อนหลังย้อนหลังได้เลยย้อนหลัง <laughs> ได้เลยนะฮะใครอยากกินอาหารเหนือไปที่อองตองแต่ใครอยากสุขภาพดีหุ่นดีคุมหิวนี่ครับไม่ต้องไปไหนไกลสั่งที่คาเนคอฟฟี่ครับเรื่องราวดีๆของคนรักกาแฟนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคาเนของเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าหนึ่งเรื่องของคุมหิวมาอย่างแน่นอนไปกินจุกจิกแต่ที่สำคัญนี่ครับ องค์ประกอบเยอะแยะมากมายนะฮะมีวัตถุจากธรรมชาติล้วนๆไม่มีสารเคมีเจือปนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดคาเนคอฟฟี่ของเรานะฮะเราจะมีแอดมินนะฮะมีน้องๆแจ้งโปรโมชั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ยังไงฝากด้วยนะครับกับธุรกิจของเรานะฮะของผมด้วยนะฮะใครที่อยากลองเรื่องของเอ่อสุขภาพอยากลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไง สั่งได้เลยนะครับตอนนี้น่าจะมีโปรโมชั่นอยู่ ส่วนร้านเด็ดร้านดังร้านลับของเราอีกหนึ่งร้านของ อี พี นี้รู้ไหมไปที่ไหน ไม่ไกลไม่ไกลเพิ่ง on air ได้ไม่ไกลนี่เองนี่นี่อยู่แถวนี้อยู่นี้พระรามห้านนทบุรีไปดูครับว่าร้านนั้นชื่อร้านอะไรครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่ร้านครัวปั้นหยานะครับอยู่แถวซอยพิบูลสงครามสิบเอ็ดนะครับก็อยู่แถวพระรามห้านั่นเองอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับและอาหารที่เราสั่งไปก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเป็นสิ่งที่ร้านเขาแนะนำนะครับก็จะเป็นต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนนะครับ ชิมเลยนะชิมเลยนะ กินเลยนะนี่เขาให้มะพร้าวมาไม่ใช่แบบธรรมดาเด้อให้มากันแบบมะพร้าวคือมะพร้าวเลยเด้อ อันดับแรกขอชิมน้ำชิมมะพร้าวแล้วก็ชิมเรื่องของตัวเครื่องต้มยำด้วยนะครับ คุณผู้ชมเขาให้กุ้งมาค่อนข้างเยอะเลยแหละนะ อันต่อไป ก็จะเป็น หล่นกุ้งนะครับ หล่นกุ้ง ซึ่งดูความกะทิ แล้วดูลูกโดดเนี่ยฮะเขามีให้ลูกโดดมาด้วยหลายเม็ดความมัน ของ กะทิ ความหอมของพวก ตะไคร้หอมแดง นะครับแล้วก็ความหวาน น่าจะเป็นน้ำตาล น้ำตาลโตนดนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวกินกับผักกินกับกุ้งที่สดเนี่ยแล้วเมื่อกี้มีมีลูกโดดไปหนึ่งเม็ดด้วยบอกเลยว่าลงตัวถ้ากินข้าวเปล่าตามนี่คือใช่เลยแต่เดี๋ยว อีกหนึ่งอย่างยังไม่จบอืม ห่อหมกมะพร้าวอ่อนทะเลนะครับ คุณ ก็มาเป็นลูกอย่างนี้เลยนะ แล้วคือทะเลคือแบบ ทะเลคือทะเลจริงๆอ่ะไม่ใช่ทะเลแบบมี หมูมีไก่นะทะเลอันนี้คือทะเลคือกุ้งหอย นี่ ปูปลามาครบนี่คือทะเลของจริง นี่ ดูพริกแกงดิ โอ้ยตายแล้วกินของแซ่บๆเผ็ดๆไปแล้วนะ อืม ความพริกแกง ความมัน ความ มีโหระพาอยู่อยู่รองอยู่ข้างใต้นะครับความหอม บอกเลยว่า อร่อยเลิศ ได้ <laughs> อันเนี้ย ร้านไม่ได้แนะนำแต่ขอสั่งเองคือไข่เจียวเอามากินกับอะไรอ่ะเหรอนี่นี่จะทำให้ดู นี่นะฮะ คือเราเป็นคนไทยอ่ะเนาะมีไข่เจียวไปที่ไหนก็ต้องสั่งไข่เจียวเนาะแต่ไข่เจียวกินอะไรก็อร่อยใช่ไหมแต่นี่เคยกินไหมทุกคนเคยกินไหมเอาน้ำต้มยำ นะครับ ราดลงไปบนไข่เจียว แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ และสิ่งที่ได้คือ ฟิน ผมว่า ผมทรมานคุณผู้ชมเยอะไปแล้ว <laughs> ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยว เรายังไม่จบ อี พี นี้ไม่จบเรายังพาไปอีกเป็นร้านไหนบ้างอดใจรอแป๊บนึงขอทานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เป็นไงบ้างครับกับร้านที่ห้า นะฮะร้านลับนี่คือลับจริงๆนะฮะกับร้านครัวปั้นหยานะครับอยู่แถวพระรามห้านะฮะเป็นร้านลับที่เรารู้สึกว่าอืมอันนี้แหละตอบโจทย์คุณผู้ชมเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปกินไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศผมว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคนไม่เยอะอาหารอร่อยนะฮะติดบรรยากาศริมแม่น้ำด้วยนะครับอันนี้คือตอบโจทย์เลยใครที่เอ่อช่วงหยุดยาวเนาะสงกรานต์แบบนี้นะครับกำลังมองหาร้านกาแฟคาเฟ่อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ลองไปดูย้อนหลังได้ครับกับ คาเนสเปเชียลตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี สิบเนี่ยก็ลองไปดูว่าเราพาไปที่ไหนมาแล้วบ้างส่วน อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษเราคัดคัดกรองมาให้ห้าร้านลับนะครับก็บอกเลยว่าห้าร้านลับที่เราพาไปเนี่ยคือร้าน เด็ดทุกร้านอาหารดีทุกร้านนะฮะทุกอย่างดีหมดนะครับรวมไปถึง คาเนคอฟฟี่ ก็ดีเช่นเดียวกันดีอะไรบ้างดีสุขภาพนะครับดีต่อร่างกายและที่สำคัญคือดีต่อใจด้วยนะครับฝากด้วยกับ คาเนคอฟฟี่ เรื่องราวดีๆของคนรักกาแฟครับ เป็นไงบ้าง อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับกับ คาเนสเปเชียล นะครับก็ให้กับคุณผู้ชมในต้อนรับวันสงกรานต์แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องบอกเลยอีกนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่เรานำให้คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียวเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับว่าจะไปไหนกินที่ไหนเช็คอินที่ไหนถ่ายรูปแบบไหนวันนี้แหละกลับไปดูกันได้เลยนะครับและก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบรายการของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและเกิดใครอยากอุดหนุน คาเนคอฟฟี่ add ไลน์ได้เลยครับคาเนคอฟฟี่นะครับเราก็มีน้องๆแอดมินนะครับพร้อมตอบให้ข้อมูลต่างๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยละครับและก็มีโปรโมชั่นดีๆรอคุณผู้ชมอยู่สำหรับ อี พี หน้านั้นจะพาคุณผู้ชมไปไหนนะครับรับรองนะครับว่าไม่แพ้ อี พี นี้และก็ไม่แพ้ อี พี ก่อนๆอย่างแน่นอนถ้าอยากรู้เจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย